ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
แหว วันนี้มาที่ไหนกันเนี่ยพี่อิง วันนี้มากันอีกแล้ว
Made in Japan
Made in Japan
เมกะบางนา
เมกะบางนาอยู่ชั้นไหนนะ ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดิน ก็พี่ฟังเคยมาแล้วที่มันมีสกุชชี่แบบ ว้าวๆสีทองอะไรเยอะแยะไปหมด ก็มาเนื่องจากว่าในวันที่ 25 ธันวานี้นะ
ครับผม
พี่เฟิร์น พี่อิงเชอร์แต้ม
ครับ
แม่ปูเป้
อืม อืม
ฟิล์มฟิลแฮปปี้ชาแนลนั่นแหละ เขาจะมารวมตัวกันที่นี่
โอ้โห
เวลาเท่าไหร่พี่อิง
ตั้งแต่เที่ยงไปเลยครับผม
เที่ยงไปเลยใช่ไหม
ยาวๆไปเลย
เพราะฉะนั้นอย่าลืมมากันนะ
เออ
ร้านนี้ในงานมันไม่ได้พิเศษแค่แบบว่าแจกสกุชชี่สีทองวันนั้น นี่ นอกจากนี้อันนี้ช่องพี่เฟิร์นแจกกล้วยสีดำไหมกล้วยยักษ์
ตัวยักษ์
4,990 บาท
ไหนดูเด้
นี่
เออนี่เลย
แจกไปเลย
ครับ
ไม่ขายเราแจกครับเราแจก
อือหือ
ยังไม่พอเราแจกอะไรอีกพี่อิง ไข่ ฮาชิโม ไข่ฮาชิโมนี่แจกไปเลย
นี่ มีสองใบเลย แล้วก็มีอีกใบหนึ่งด้วย
แจก แต่ถือไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับผม
วันนั้นคือแจกไข่ hatchimals
ใช่
ทั้งหมด 3 ใบ
นี่นะ
ใช่ ราคาเท่าไหร่ 4,990 บาท
4,990 บาท
โอ้โห แจก 2 อย่างเลยเหรอ
แจกอีกครับ
แจกอีกใช่ปะ
เงยหน้าขึ้นไปดูด้านบนครับพี่เฟิร์นคืนไข่พี่อิงมาก่อนครับ
อ่ะพี่อิงเอาไปเลยไข่2ใบครับ
ปึ๊บ
นี่ ทั้งหมดนี่ข้างบนนี้ แจกอีก อะไรขอแอบดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้นะ คือมันมีทั้งของเล่นมีสกุชชี่มีอะไรเพียบเลยข้างบนนี้อีกประมาณ30กว่าชิ้นได้
มันคือ สกุชชี่พีช ไอบูมด้วยโหยอยากได้ โหน่ารักมาก มีอะไรอีก อะไรอ่ะ Little Life Pet เฮ้ย มันคือไอ้หนูถีบจักรอะ
อันเนี้ยเหรอ
เฮ้ย อยากได้
ของชอบเลยอ่ะ
อยากได้มากเลย อยากได้อ่ะ กรี๊ดมาก เพราะฉะนั้นอยากได้อย่าลืมมากันนะ
อืม
แล้วที่สำคัญตอนนี้นี่หลายๆคน อาจจะอยากเห็นเขาฟักไข่กันหลายคนเหลือเกิน
เออ
นี่ช่องพี่เฟิร์น อยากจะบอกว่าใครอยากได้ hatchimals นะ มาที่
อ่า
Made in Japan ได้เลย
ครับผม
เขามีแต่ว่าเห็นแอบถามมานะ เขาบอกว่าจะมาประมาณสิ้นเดือนนี้
เออเพราะฉะนั้นสินค้าก็เข้ามาดูกันเป็นระยะแล้วกัน
ตอนนี้ สิ้นเดือนแล้วค่อยมาดูละกัน หรือว่าค่อยๆมาดูก่อนแล้วมาถามเขามาจองเขาไว้ก่อนเนาะ
อ่า โทรเข้ามาก็ได้ อืมแฟนเพจเขาก็มีนะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังไปออกไข่กันอยู่
ไอจีด้วย อืม
ไข่ตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนี่ย 25 ธันวาเนี่ย
อืม
แจก
อันนี้คือฟรีเนาะ
ใช่ นี่คือฟรี
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อก็มาเขามีขาย เฮ้ยพี่เฟิร์นก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย อยากได้ไข่กลับบ้าน ไปแล้วนะอยากกลับบ้าน เอาขโมยไข่
ก็มีครับผม
ซูเปอร์มาร์เก็ตมีเหรอ
ใช่ครับ
นั่นมันไข่ไก่เว้ย อยากได้มากเลย
เอาไปกันดีกว่า
ไปดีกว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย